เราจะเลือกที่คุณภาพของสินค้านะครับเป็นหลักนะครับ บริษัทก็ต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับ ไว้วางใจได้
สินค้าก็ต้องสามารถแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้ด้วย แล้วก็ต้องชัวร์ด้วยค่ะ
ก็ที่สำคัญก็คือเรื่องการดูแล ลูกค้าก็เลือกบริษัทที่มีพนักงานส่งเสริม เวลามีปัญหาอะไรก็จะได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
เรารู้สึกว่าถ้าเราร้านเราเนี่ยขายสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยเราจะขายสินค้าด้วยความมั่นใจ แล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้ค่ะ
ก็เวลาเราแนะนำไปแล้วเราก็แนะนำไปแล้วมันใช้ได้ผลจริง ก็คุ้มกับที่เกษตรกรตั้งใจมาหาเรา
เราก็มีความมั่นใจที่จะได้การจำหน่ายเพื่อที่ให้เกษตรกรไปใช้จะได้ผลดี
และการที่หยิบถึงมือเกษตรกรไปเนี่ยคือเรามีความมั่นใจว่ายาจะช่วย feedback กลับมากับร้านได้ดีมาก
จริงๆเองเราก็ต้องจัดยาให้ตรงกับโรคเนาะถ้าเป็นหนอนก็ต้องจัดยาหนอนให้ได้ทำให้ได้ผลผลิตและแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรให้ได้
ให้เขาใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็แนะนำให้เขาใช้ให้ถูกช่วงถูกเวลา เพื่อจะได้ประสิทธิภาพที่สูงสุด
ก็อย่างที่บอกครับว่าบริษัท ไอซีพีลัดดาเนี่ยเป็นบริษัทที่ มีความน่าเชื่อถือ มีสินค้าที่มีคุณภาพที่ดี มีทีมงานที่คอยให้การสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมครับ
อันต้องยอมรับว่าทีมงานส่งเสริมของ ไอซีพีลัดดาเนี่ยค่อนข้างจะเข้าถึงเกษตรกรเฮ้ยตรงโน้นตรงนี้มีปัญหาโอเคน้องเข้าไปถึงพื้นที่ได้ทันที
แล้วก็มีพนักงานขายที่มาดูแลเราต่อเนื่อง ก็ทำให้เรามั่นใจในการค้าขายกับ ไอซีพีลัดดา
สบายใจค่ะ ทุกครั้งที่เกษตรกรใช้ยาของ ไอซีพีลัดดาเนี่ยเกษตรกรจะเกิดความมั่นใจ แล้วก็อุ่นใจทุกครั้งที่ได้ใช้ ไอซีพีลัดดา ค่ะ
ก็เป็นความสบายใจแหละ ถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาได้ เพิ่มผลผลิตให้เขาได้ มันก็เป็นความภูมิใจความพอใจของเรา
ถ้าเคยใช้สินค้าของบริษัท ไอซีพีลัดดา อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ต่อได้เพราะว่ามีคุณภาพที่ดีสมกับราคาแล้วจะรู้ว่ามันคุ้มค่าค่ะ
อยากให้ลองใช้ สินค้าของ ไอซีพีลัดดา เราก็ ยืนยันได้ว่าสามารถจะเพิ่มผลผลิตให้กับลูกค้าได้ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้
สบายใจได้ ยิ่งใช้ยิ่งชัวร์